วันนี้ลุงใหญ่จะโชว์
ส่วนอันดับ 2 เป็นของชาลส์ริชาร์ดเฮนลินนักเปียโนจากแคนาดานะครับ
โครงการ
และอันดับ 3 ก็เป็นของเคทนิวนักเปียโนหญิงจากสหรัฐครับ
หั่ นมะละกอเนี่ย
รางวัลชนะเลิศนะครับ นอกจากเหรียญทองแล้วยังมีการได้ไปร่วมเล่นคอนเสิร์ตฮอลล์ต่างๆ
หั่นมะละกอแบบ
ที่เป็นที่รู้จักที่สุดในโลกนะครับ และยังได้ทำสัญญาบันทึกเสียง รวมทั้งได้รับเงินรางวัลมูลค่า 30,000 ยูโรคิดเป็นเงินไทยประมาณ
หั่นมะละกอแบบเหนือชั้นเอ้ยไม่ใช่เหนือชั้น ให้เพื่อนๆดูว่า ลุงใหญ่อะหั่นมะละกอ ได้ประมาณไหน คือตอนนี้ แบ่งเบาภาระเจ๊มากเลย เพราะเจ๊ไม่ต้องทำอะไรแล้ว กลับมาก็ มาล้างหม้ออย่างเดียว แล้วก็นอน ได้เลยหรือ จะไปเที่ยวมีโครงการไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ไปเที่ยวได้ เพราะลุงใหญ่ ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ช่วงหลังนี่ นอนไม่ค่อยหลับ ก็เลย ฝึกหั่นมะละกอได้ขนาดเนี้ย ก็ พื้นๆหั่นสู้เจ๊ไม่ได้หรอก เจ๊หั่นเร็วกว่านี้ แต่บางครั้งลุงใหญ่ก็ภูมิใจ ที่หั่นได้ แล้ว ซึ่งไม่เคยหัดอ่ะ หลงลืม แค่ปอกให้แล้วผ่าแล้วก็เหลือไว้ให้เจ๊หั่น แต่ตอนนี้เนี่ย ลุงใหญ่ฝึกหั่น ลุงใหญ่ทำสะอาดครับ ทำสะอาดเหมือนไว้กินเองเลย เจี๊ยบ ร้องอะไรลูก ก็ ลูกก็เกาะอยู่ที่ เขาเรียกอะไรกะละมังเปลือกมะละกอ เขาก็ จะ มาอยู่เป็นเพื่อนพ่อเขาตอน ไก่ทั่วๆไปเขาก็นอนหลับกันหมด แต่เจี๊ยบลูกพ่อก็ ไม่นอนใช่ไหมลูกมานี่มามาเล่นวันนี้ดีกว่า หนูมา มานี่มาหนูมา มาหาพ่อ มาหาพ่อ นี่ไงกินนี่ไง หนูก็นี่หนูก็กินนี่ที่นี่ กินนี่กุ๊ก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 กินดิกินกล้วยนี่ไงกล้วยพ่อทำไว้ให้นี่ไง กุ๊กกุ๊กกิน กินดิลูก นี่ไงข้าวสารนี่ไงมันไม่กินนะ โอ้ยกระเพาะเบี้ยวแล้วอิ่มแล้วเนี่ย เอาหนูจะตัดเล็บเหรอลูกไม่ ตัดเล็บเหรอไม่ต้องเข้ามา อ๋อมันกุ๊กกุ๊กเหรอ มันกุ๊กกุ๊กโอ้โหหนูไม่ไหวมั้งเดี๋ยวตัดปากนะลูก อย่าเข้ามา หนูอย่าเข้ามาหนูกินนี่หนูกินนี่ หนูกินนี่ ตายแล้ว ไม่ work ละ หนู อย่าเข้ามาลูกพ่อจะโชว์กล้อง พ่อจะหั่นเร็วๆหนูจะตัดเล็บเหรอ ตัดเล็บเดี๋ยวพาไปร้านเสริมสวย ไม่ต้องตัดที่นี่หรอกลูก เดี๋ยวพาไปร้านเสริมสวย นะ นะนะเจี๊ยบนะ เอาเดี๋ยวพ่อตัดปากนะ เอา พ่อจะโชว์ไม่ได้เลย ติดลูก หนูนี่กุ๊ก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  ยุ่งเดี๋ยวพ่อให้ มันไปอยู่ข้างล่างเลย นี่พ่อจะโชว์นี่พ่อจะโชว์กล้องพ่อตั้งกล้องแล้ว หนูพ่อจะโชว์เนี่ยจะโชว์จึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัดปากตัดลิ้นจักกะจักกะบุยจักกะเชงจักกะบุยจักกะเชง ลงไปอยู่ข้างล่างอย่างเก่าดีกว่ามั้ง หนู ไม่ไหวแล้วลูก หนูไปเที่ยวนี้ก่อนไปเที่ยวทางนี้ไปนู่นไปเที่ยวทางนู้นไปกินกล้วย พูดรู้เรื่องมาอีกแล้วพอได้ยินกุ๊กกุ๊กไม่ได้ สัญชาตญาณไก่อย่างเงี้ย นึกว่าแม่มันจิกพื้นน่ะ มาละ นี่พ่อจิกแม่ไม่มี แม่ไปขายแกง ที่ตลาด พ่อก็ทำไว้ ให้แม่ หนูพ่อจะโชว์ โอ้ยลูกหนู พ่อว่านะ หนูไปอยู่อย่างเก่าเหอะนะ อยู่มังนั่นแหละ ต้องขึ้นมาแล้ว ขึ้นได้นะเนี่ย บินชูดขึ้นมาเลย ลูกไก่ป่า บินเก่ง ที่ได้มี2ตัว เอาไข่มา ฟักเองเปิดไฟ60 วัตต์ อบแล้วก็ ออกมาเป็นตัวดีใจ ไม่อยากเชื่อเลยนะ ปล่อยหลุด หลานเอามาเล่นเราไม่อยู่ หายไปตัวบอกวิ่งเข้าป่าไป สงสัยจะโดนงูกินไปแล้ว หลังบ้านมีงูด้วย มี น่ากลัวงูกินไปแล้ว นี่ถ้าไม่มีเรื่องอะไรคุยก็ เกรงใจเพื่อนๆกันนี่ให้ดู <laughs> ซ้ำๆเงี้ย หั่นแต่มะละกอเงี้ย เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ถ้าจะโชว์หั่นมะละกอ มันจะนานเกินไปกว่าจะหมด เอางี้ หั่นกระหล่ำปีโชว์ หั่นกระหล่ำปีโชว์ กระหล่ำปีวันนี้น้อย ทุกวันเยอะ อะไรลูก ร้องทำไม ร้องทำไม เดี๋ยวพ่อหั่นกระหล่ำปีโชว์ก่อนนะ เดี๋ยวโชว์เสร็จนะ เดี๋ยวหนูขึ้นมาเลย ตอนนี้พ่อกำลังแสดง ไอ้นี่อยู่ แสดง ความสามารถในการช่วยแม่ไง จะโชว์ให้สังคม เขารู้ว่า พ่อ เป็นคนดีไง เป็นคนดีเสียแล้วไง พ่อมีจิตวิญญาณ แห่งความการรักดี อายุมากขนาดนี้ก็ยังรักดีอยู่ รักดีมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว ทำอะไรก็ เต็มไปด้วยความคิดอ่าน นะ เป็นคนรักดี ก็เลยหามจั่วมาตลอด ไม่เคยลำบาก ชีวิตไม่เคยลำบากเลย อยู่อย่างสบายมากเลย อยู่แบบโลกน่าอยู่อะ แต่ถ้าจะให้ตายนะก็ไม่เสียดายชีวิต เพราะว่า อยู่ไปก็ดูหนังซ้ำ คือเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า คนที่กลัวตายอ่ะ ก็คือคนที่ขี้เหนียวอ่ะ เพราะว่าชีวิตไม่ใช่ของเรา ชีวิตเป็นของใครก็ไม่รู้ ของพระเจ้าอ่ะ ชีวิตของพระเจ้าให้มายืม คือเห็นเขาตายกันนะ ใครๆเขาก็ตายกันนะ แล้วทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่ตายอ่ะ ทำไมเราไม่ยอมตาย ในเมื่อใครๆเขาก็ตายกัน จะไปคิดอะไร กลัวอะไรตาย <laughs> กลัวไงก็ต้องเจอ ไปกลัวทำไมงั้นนะ คิดให้ได้ครับเพื่อน คิดให้ได้ ไปกลัวทำไม กลัวยังไงก็ต้องเจอ กลัวยังไงก็ต้องตาย กลัวทำไม ตาย ไม่ต้องกลัว กลัวป่วยดิ กลัวแบบ ป่วยแล้วก็เป็นอัมพาตเดินไม่ได้อย่างเงี้ย ตายก็ไม่ตายอย่างเงี้ย ทุเรศ ไม่มีใครเอา ตอนเปลี่ยนเตียงไอ้เจี๊ยบ <laughs> เจี๊ยบเอ้ย มาหาพ่อมามันจะนอน กะหล่ำปีนี่ก็ ทำง่ายๆคือผ่าสี่ไปก่อน ผ่าสี่แล้วผ่าไส้ นะ ดูนะผ่าสี่นะ ดูให้ความรู้ผ่าไส้แล้วพอเหลือมานี่ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าแค่นี้พอ ผ่าแค่หลังมันแค่นี้พอไม่ต้องผ่าลึกเข้ามาข้างใน ถ้าผ่าลึกเข้ามาข้างในมันจะแหลกผ่าหลังอย่างเดียวจบ ดูทันไหมดูไม่ทันดูอีกทีอันนี้นะ ดูช้าๆผ่าครึ่ง ผ่าหลังอย่างเดียว ผ่าหลังผ่าหลังคือผ่าชิ้นที่กว้างเนี่ยที่ใหญ่เนี่ยผ่าหลัง ส่วนตรงไส้นี่ไม่ต้องผ่าถ้าผ่าไปที่ไส้ด้วยเนี่ย มันจะแหลก จะมี ส่วนที่แหลกเยอะไม่เป็นชิ้นเป็นอันเขาเรียกว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แหลกหมด เสร็จแล้ว ก็คง เอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ก็ เป็นคลิป โชว์ว่าลุงใหญ่ ช่วยภรรยาครบวงจรคือช่วยได้ทุกอย่างแล้ว ช่วยได้หมดแล้วโอ้ลูก นี่มาลูกมา โชว์ bye bye กล้องกันลูก bye bye กล้อง นู่น bye bye กล้องกัน bye bye กล้องนู่น หนู ตอนนี้ก็มาเข้า <coughs> หั่นนี่คง นี่เห็นไหมลูกมาแล้ว แล้วก็เรียกมากิน หั่นเร็วไม่ได้ตัดเล็บลูก หั่นเร็วไม่ได้ ถ้าเกิดหั่นเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เราก็ขึ้นมาซ่อม ซ่อมนิดนึงคือทำเหมือน ลุงใหญ่ทำเหมือนกินเองอ่ะ ลูกเผลอเว้ย แล้วกินเองด้วยไม่ใช่ทำเหมือนกินเองอย่างเดียว คือกินเองด้วยอ่ะ นี่ทำเหมือนทำไม่เป็นนะเนี่ยเหมือนหัดทำใหม่ๆลุงใหญ่อยากโชว์อ่ะ นี่มันต้องงี้ ท่ามันต้องท่านี้ ก็ยังโชว์ไม่ได้อยู่ดี หั่นมะละกอก็ต้องเอาทางขั้วก่อน ถ้าทางขั้วทีหลัง ทางขั้วมันจะหั่นเป็นชิ้นเล็กไม่ได้ หนูเดี๋ยวพ่อตัดเล็บให้นะเอาอย่าเข้ามา หนู อย่าเข้ามาลูก เจี๊ยบพ่อบอกว่าอย่าเข้ามา เฮ้ยพ่อบอกว่านี่อยู่นี่หนูกินนี่ดิ หนูกินข้าวตรงนี้นี่พ่อเอาข้าวสารมาให้นี่กินนี่ ไหนดูกระเพาะดิ ดูกระเพาะดิ หนูกินนี่กินกล้วยนี่กล้วยพ่อมาเนี่ยพ่อแกะกล้วยให้เนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยโอ้โหกินดิ หนูไม่ต้องมาเลย หนูไม่ต้องมาพ่อกลัวพลาด เดี๋ยวตัดเล็บ หนูไม่ต้องมาโอ้โหนี่หนูนี่เอา กินตรงนี้กุ๊กกักกุ๊กกัก สรุปว่าพ่อโง่กว่าลูกนะ นี่โชว์นี้ เนี่ยพ่อจะโชว์ขนาดนี้นี่พ่อจะโชว์ขนาดนี้ให้แฟนๆดูเอ้า โชว์ไม่ได้เพราะลูกนี่แหละ ลูกนึกว่า เรียกมากินเนี่ยกุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กนี่ข้าวอยู่นี่ นี่ตรงนี้มะละกอกินเข้าไปเยอะมะละกอท้องจะได้ไม่ผูกกินเข้าไปกินมะละกอกินเข้าไป ครับคงสมควรแก่เวลาคงจะสัก 7-8 นาทีลุงใหญ่ไม่อยากทำคลิปยาวเพราะว่าคลิปยาวเนี่ย เกรงใจเพื่อนๆดูเรื่องดูหนังซ้ำอ่ะลุงใหญ่ไม่ชอบดูอะไรซ้ำๆอ่ะ ลุงใหญ่ชอบเดินไปอ่ะไม่ชอบหยุดนิ่งครับเอาแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับ โดยลุงใหญ่ใจดีที่นี่บ้านลุงใหญ่ขอบคุณครับสวัสดี